จะล่วงจะล่วงล่วงนมรันวางว่ามันวางว่าไม,าามาาพัดอัลต้าด้วยว่าไปนะวงมงก้ใจล่วงสอล่วงสองล่วงสองเยาโนดเไ่เนเราาข้าวิ่งเข้าวงอะไรก็ถือว่าทีนี้มันชุบหมดเลย เวลาร่วงอีกไอ้ตว์ชุบมาอีกก็ร่วงอีกเอาไหวพี่สวยแล้วผมตายพี่ได้แบบใกล้พัตอันตาใกล้ถึงความจริงแล้วไอ้ตัวอะไรอ่ะ ปพี่ไปแล้ววะรอปเวะปพี่คยอะไรอ่ะคยอะไร่ะเก่งเจ๋งหนาสสามหนึ่งก็มาดีก็มาดีครับึเก่งเจ๋งหนย่อยู่ไหนสาตว์อยู่ไหนอยู่ไหนยินตบมือให้เลยี่ห้เก่งเหรอ เจ้าก็ออกไปสัตว์เจ้าก็ออกไปเจ้าออกไปคุยเลยเจียชูบชบชเพื่อนชูเพื่อนชูเพื่อนชูเพื่อนอะสัสเพื่อนนี่อืมอปมอึงนะอึงนะเหียอยากหน้าย่อนแต่ตอนนี้หน้าตึงมากเลยว่ะเจโดอม